ครั้งนี้วันนี้ครับเราจะใช้เทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธหนังสือเล่มนี้นะครับ
อะไร
ในการเป็นตัวอย่างการเรียนรู้ในวันนี้นะครับ เราจะเรียนรู้กันในเรื่องหัวข้อ Fibonacci Number นะครับ จากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธเล่มนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะอ้างอิงราคาจากสมาคมค้าทองคำครับ สูตรประกาศมาที่ สองหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ เป็นการรับซื้อ แล้วก็ขายออกที่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองคำแท่งมาตามนี้เลยนะ เราก็มาเรียนรู้ตัวอย่างไปด้วยกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ Fibonacci Number เปิดไปที่หน้า เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ เจ็ดสิบเอ็ด ก็จะมีในหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธนะครับ หน้า เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ หน้า เจ็ดสิบเจ็ด ก็จะบอกไว้ว่า Fibonacci Number เนี่ย มันสามารถหาได้กับแนวโน้มขาขึ้น แล้วก็แนวโน้มขาลงนะครับ แนวโน้มขาขึ้นและแนวโน้มขาลง จะแบ่งเป็นสองแนวโน้ม โดยที่หน้า เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ย ก็จะบอกว่าเป็นการคำนวณหาเป้าหมายของแนวโน้ม นะครับการปรับตัวพักฐานของแนวโน้มนะครับ
ไม่ขายทอง
การปรับตัวพักฐานของแนวโน้มในแนวโน้มขาขึ้น พักฐานอย่างไรก็จะมีบอกไว้ในหนังสือเล่มนี้นะครับ พักฐานอย่างไรก็จะมีบอกเป้าหมายเอาไว้นะ ส่วนแนวโน้มขาลง ก็จะมีเป้าหมายบอกเอาไว้สำหรับการปรับตัวพักฐานนะครับ ก็จะมีที่หน้า เจ็ดสิบแปด นะครับ แล้วก็ การต่อตัวของราคา การต่อตัวของราคาก็จะมีบอกในแนวโน้มขาขึ้นและขาลงในหน้า เจ็ดสิบเก้า นะครับ ในหน้า เจ็ดสิบเก้า ก็คือหน้านี้นะครับ ขาขึ้นแล้วก็ขาลง ดังนั้นเราจะใช้เทคนิคในหนังสือเล่มนี้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้นะครับ
น้องไม่ตั้งใจ
ไปดูตัวอย่างกันเลยนะ มาเป็น time frame ราย สี่ ชั่วโมงนะครับ เป็น time frame ราย สี่ ชั่วโมง เราจะราคาขึ้นมา
คน
นะครับ เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยขึ้นมาจาก หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญตรงนี้นะครับ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าเก้า ก็คือ เจ็ด เจ็ดสิบแปด นั่นเองนะครับ แล้วก็ขึ้นมาทำ ไฮไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเก้าห้า ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด โดยประมาณนะครับ เราก็จะสามารถหาลูกคลื่นได้นะครับ จากลูกคลื่นใหญ่ตัวนี้ ลูกคลื่นใหญ่ตัวนี้ก็จะได้ว่า จากพัน
สมัยไม่ต้องว่า
พัน หกร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง หนึ่งพันหกร้อย ขึ้นไปถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เก้าสิบแปด นะครับ ขึ้นไปทั้งหมด เท่าไหร่ครับ เราก็เอาเครื่องคิดเลขมาเลยครับ ลบกันเลยครับ เอาสองตัวเลขนี้ลบกัน เราก็จะได้ออกมาเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ ได้ออกมาเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เอามาลบกัน เราก็ได้ส่วนต่างเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้คือลูกคลื่นลูกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ลูกคลื่นลูกที่สอง เราก็จะหามาจากเจ้าโลที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นลูกคลื่นลูกที่สองนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เหรียญตรงนี้นะครับ แล้วก็ไฮก็มาทำไว้ที่ที่เดียวกันก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ตรงนี้ก็จะเป็นลูกคลื่นลูกที่สอง ลูกคลื่นที่ลูกที่สองก็คือ หนึ่งพัน
อันอัน
เจ็ดร้อยยี่สิบสาม เหรียญนะครับ ยี่สิบสาม เหรียญ
ขอบคุณ
อ่า ยี่สิบสามจุดแปดหนึ่ง ก็ตีซะว่า ยี่สิบสี่ เหรียญแล้วกันนะครับ
ที่นี่แหละ
อ่า เราปัดขึ้นไปเลยแล้วกันนะ ทศนิยมเนาะ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเก้าห้า ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด เราปัดทศนิยมขึ้นไปเลยก็ได้นะครับ ไม่ซีเรียสมากมายนะครับ เพราะนั้นเราก็เอาเครื่องคิดเลขมาเลย ลบกันครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ลบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ได้ออกมาเท่ากับ เจ็ดสิบสี่ เหรียญนะครับ เจ็ดสิบสี่ เหรียญ เราจะได้ลูกคลื่นออกมาทั้งหมด สอง ลูกคลื่นนะครับ สอง ลูกคลื่นตามนี้ เสร็จแล้วด้วยทฤษฎีของ Fibonacci Number จากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธ ก็ให้เราหาลูกคลื่นออกมาทั้งหมดนะครับ จากการปรับตัวพักฐาน ราคาขึ้นมาจะย่อได้เท่าไหร่นะครับ อ่า นี่คือความหมายนะครับ ราคาขึ้นมาเนาะ แล้วมันจะลงได้เท่าไหร่ มันจะย่อตัวลงพักฐานได้เท่าไหร่ ตรงนี้ก็คือคำถามใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่ามีใครถามเราหรือเราถามตัวเองว่าราคาที่ขึ้นมาเนี่ย แล้วมันจะ มันจะลงพักลงมาได้เท่าไหร่ เราก็สามารถตอบคำถามนั้นได้นะครับ โดยเราก็หาจาก Fibonacci นะครับ เราก็หาจาก Fibonacci Fibonacci แรก ในหนังสือ เจ็ด หน้า เจ็ดสิบเจ็ด ก็จะบอกไว้ว่าเราจะหาได้ที่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ออกมาเท่าไหร่เนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ออกมาเท่าไหร่นะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ได้ออกมาเท่าไหร่
ชอบกล่องตัวขวา
เราก็ต้องคำนวณออกมาโดยใช้เครื่องคิดเลขครับ เราจะใช้ระบบโบราณนิดนึง ทำไมถึงต้องใช้เครื่องคิดเลข
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมก็บอกสมาชิกได้เลยว่า ถ้าท่านใช้เครื่องคิดเลข สิ่งต่างๆที่ท่านคิดมันจะเข้าไปอยู่ในหัวของเราโดยง่าย โดยง่ายแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้โปรแกรมสำเร็จในการลากฟิโปออกมา
แปลว่า
เราจะไม่รู้ที่มาที่ไปนะครับ
เก็บ
เราจะไม่รู้ที่มาที่ไปของตัวเลขเหล่านี้เลย
หนูจำไม่ได้
ดังนั้นเมื่อเราเป็นผู้เรียนรู้
ได้ไม่เอามันได้แต่แค่มันอยู่ใน
เราจะต้องใช้เครื่องคิดเลขเพื่อให้ความรู้เหล่านี้
แค่มัน
มันซึมซับเข้าไปอยู่ในสมองของเรานะครับ
มันไม่ใช่ มันไม่
เมื่อเรารู้ที่มาที่ไป เราสามารถคำนวณได้ด้วยตัวเราเอง เราก็จะรู้ว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะครับ ดังนั้นผมจึงใช้เครื่องคิดเลขในการที่จะมาคำนวณหาไปด้วยกันนะ เป็นระบบโบราณเพื่อให้มันซึมซับสิ่งที่มาที่ไปเข้าไปในหัวของเรา โอเคนะ อ่ะ ทีนี้เราก็กดเลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์
ได้ว่าหนูซื้อ
นะครับ มันจะย่อตัวลงได้เท่าไหร่ เราก็หามาเลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์
ไม่ถึงนั้น อันนั้นอันนั้นมีจ่ายว่าจะเพิ่ม
ออกมาเท่ากับสี่สิบห้า นะครับ สี่สิบห้าเก้าสิบแปด
ตัวเองก็ไม่จำ
เราก็เอา ไฮ ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด เนาะ เพราะว่าจุดสูงสุดอยู่ที่ตรงนั้น
แล้ว
แล้วก็ลบออก เพราะเราจะหาว่ามันย่อลงมาได้เท่าไหร่ ถูกไหมครับ ในเมื่อเราจะหาว่าย่อลงมาได้เท่าไหร่ เราก็ต้องเอาไปลบออกนะครับ ก็คือ หนึ่งเจ็ดเก้าแปด ลบด้วย สี่สิบห้า ก็จะออกมาเท่ากับ หนึ่งเจ็ดห้าสาม นะครับ ได้ อ่า ออกมาเท่ากับ หนึ่งเจ็ดห้าสาม นะครับ เข้าใจจุดนี้นะครับ หนึ่งเจ็ดห้าสาม เป็นเป้าหมายแรกของการลง
แต่เขียนรู้
จากลูกคลื่น ลูกคลื่นที่หนึ่งนะครับ
แต่ว่ายังไม่ได้เช็คของหมดแล้ว
ลูกคลื่นที่หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็คือเป้าหมายแรกของการลงเนาะ
ถ้าเขียนบัญชีอาจจะรู้
อ่า เป้าหมายที่สองก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็เอา หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ออกมาเท่ากับ หกสิบ แล้วเราก็เอา หกสิบ ไปลบออกจากไฮสูงสุด เราก็จะได้เป้าหมายการลงเป้าหมายที่สอง หนึ่งเจ็ดเก้าแปด ลบ หกสิบ ก็จะเหลือเท่ากับ หนึ่งเจ็ด
มัวแต่วิ่งหลัง
สามแปด นะครับ หนึ่งเจ็ดสามแปด
เขียนแล้วรู้
นะครับ ลบกันง่ายๆครับ เบสิกเลยครับ การคูณเปอร์เซ็นต์ก็คิดง่ายๆแบบนี้
อืม
การเอาไปลบก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นเป้าหมายที่สาม หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เราก็เอา หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหมครับ ส่วนต่างของจุด จุดต่ำสุดกับจุดสูงสุดเนาะ คูณด้วย หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ออกมาเท่ากับ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่ แล้วก็เอา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ลบด้วย เจ็ดสิบสี่ ออกมาเท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ นะครับ เราก็เขียนลงไปเลยนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ อันนี้ก็คือเป้าหมายการย่อตัวลงพักฐานนะครับ จากคำถามที่ว่าราคาทำไฮไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด แล้วมันจะลงได้เท่าไหร่ล่ะ จาก Fibonacci เราก็สามารถหาเป้าหมายการพักฐานได้ สาม จุดจากลูกคลื่นที่หนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูกันต่อที่ลูกคลื่นที่สอง ลูกคลื่นที่สองก็คือจากเจ้าพันสีแดงครับ จาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสามจุดแปดหนึ่ง ผมปัดขึ้นเป็น ยี่สิบสี่ นะ แล้วก็ขึ้นไปถึงไฮเดียวกันคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด นะครับ จะย่อตัวลงได้เท่าไหร่ เราก็หาลูกคลื่นที่สองออกมาตามนี้ มันก็จะหาได้เท่ากับ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์
จริงๆไม่อยาก
อันนี้ก็คือลูกคลื่นที่สองนะครับ
แต่ว่า มันอร่อย
เป้าหมายแรกก็คือ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธนะครับ บอกเราไว้ในหน้า เจ็ดสิบเจ็ด เนาะ เป้าหมายที่หนึ่ง สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายที่สองของการพักตัวลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป้าหมายที่สาม หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อ่า พอเราได้รู้ว่าเป้าหมายการพักฐานจะมีที่ สาม จุดนี้เราก็ใช้เครื่องคิดเลขเลยครับ อ่า เจ็ดสิบสี่ เอา เอา A ลบ B เอา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด High สูงสุดเนาะ ตรงจุดนี้นะครับ ลบด้วย จุดเริ่มต้นของคลื่นลูกนี้ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ นะ ได้ เจ็ดสิบสี่ เอา เจ็ดสิบสี่ คูณ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ได้ออกมา ยี่สิบแปด นะครับ แล้วการพักตัวลงจะพักได้เท่าไหร่ เราก็ต้องเอาไปลบออกนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ลบด้วย ยี่สิบสี่ ได้ออกมาเท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด สักครู่นะครับ เจ็ดสิบสี่ คูณ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ได้ออกมา ยี่สิบแปด นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ลบ ยี่สิบแปด ได้ออกมาเท่ากับ หนึ่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เป้าหมายแรกของการพักตัวลงก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ จาก Fibonacci ลูกคลื่นนี้นะครับ ลูกคลื่นที่สองเนาะ ออกไปก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนต่างได้เท่ากับ เจ็ดสิบสี่ เอา เจ็ดสิบสี่ คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มา สามสิบเจ็ด เอา สามสิบเจ็ด ไปลบออกนะครับ เพราะเราจะหาเป้าหมายการพักตัวลง เพราะฉะนั้นเราต้องเอาไปลบออกนะครับ จากลบด้วย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด
ใช้เองนะ สนใจอยู่ที่ตา
ได้ออกมาเท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เป้าหมายที่สองก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด เนาะ อ่า เมื่อเราได้เป้าหมายที่สองเสร็จ เป้าหมายที่สามก็คือ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เจ็ดสิบสี่ คูณด้วย หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ได้ออกมาเท่ากับ สี่สิบห้า พอเราเราก็เอา สี่สิบห้า ไปลบจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ลบ สี่สิบห้า ได้ออกมาเท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม นะครับ เป้าหมายที่สามก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ห้าสิบสาม
Maybe
ทีนี้เราก็จะได้เป้าหมายของการพักตัวลงนะครับ ของการพักตัวลงจากการที่ราคาขึ้นไปทำไฮที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ล่าสุด ไฮล่าสุดของราคาทองคำเนาะ ตัวนี้นะครับ แล้วราคาก็พักตัวลงนะครับ เราก็สามารถตอบคำถามให้กับตัวเองได้ว่าราคาจะพักตัวลงได้เท่าไหร่บ้างนะครับ เราก็จะเห็นจากภาพครับ อ่า ทีนี้ เราก็เอามาเรียงครับ เราก็เอามาเรียงกันว่า หก ตำแหน่งนี้เราจะเรียงแนวรับได้เท่าไหร่บ้าง เราก็จะได้ว่าเป้าหมายแรกก็คือ นี่เลยครับ เรามาเรียงกันด้วยนะครับ พอทำเสร็จแล้วต้องเอามาเรียงนะ เป้าหมายแรกก็คือ พัน พันเจ็ดร้อย เจ็ดสิบ ใช่ไหมครับ เป้าหมายแรก พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เรียงเรียงค่าจาก หก ตำแหน่งนี้นะครับ เรียงค่าจาก หก ตำแหน่งนี้ เป้าหมายที่สองก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด เป้าหมายที่สามก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม เนาะ เป้าหมายแรก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ตรงนี้ เป้าหมายที่สอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เป้าหมายที่สามก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ซึ่งสอง สองคลื่นนี้มันตรงกันนะครับ ก็จะได้ว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม เป็นเป้าหมายที่สาม เป้าหมายที่สี่ของการพักตัวลง ก็คือเท่าไหร่ครับ ห้าสิบสาม ไปแล้วก็จะเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด ตรงนี้นะครับ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยสามสิบแปด เนาะ แล้วก็เป้าหมายสุดท้ายของการพักตัวลงที่มากที่สุดก็คือที่เหลืออยู่คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ตัวนี้นะครับ เราก็เขียนไปเลย หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้น เราก็สามารถตอบคำถามได้ทันทีว่า จากการที่ราคาทำไฮที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ไฮล่าสุดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ ล่าสุดของราคาทองคำนะครับ ราคาจะพักตัวลงได้ ห้า ระดับ ห้า ระดับนะครับ ณ ตอนนั้น ณ ตอนนั้นที่มันเกิดขึ้นนะครับ แล้วตอนนี้ราคาก็เฉลยออกมาว่าไงบ้างครับ ราคาก็เฉลยออกมาว่า ราคาเนี่ยได้ลงมาต่ำสุดที่เท่าไหร่ครับ ต่ำสุดตรงนี้เนาะ เมื่อคืนนี้ เมื่อวานนี้ลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ใช่ไหมครับ ตรงนี้ลงมาที่ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง นะครับ ตรงนี้คือการลงมาต่ำสุดเมื่อคืนนี้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยราคาก็สามารถเบรกแนวรับแรกออกไปได้ครับ แนวรับแรกถูกทำลาย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แต่แนวรับที่สองสามารถรับอยู่เห็นไหมครับ แนวรับที่สองก็สามารถรับอยู่นะครับที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ตรงนี้ เพราะว่าราคาลงมาถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น แนวรับ Fibonacci แนวรับที่สองรับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด นะเฉียดกันเหรียญเดียวถือว่าใกล้เคียง ถือว่าใกล้เคียงนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้พอมันรับอยู่มันก็เด้งกลับนะ มันก็เด้งกลับนะ เวลานี้ราคาก็เด้งกลับถูกต้องไหมครับ ทีนี้ก็เกิดคำถาม นะเวลานี้ทุกท่านน่าจะเกิดคำถามว่า แล้วมันจะเด้งได้เท่าไหร่ล่ะ ใช่ไหมครับ แล้วไอ้การเด้งครั้งนี้จากการลงราคาทำไฮที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด นะครับ เมื่อ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน แล้วก็ลงมาทำจุดต่ำสุดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับ แล้ววันนี้ ยี่สิบเก้า เมษายนราคาเด้งขึ้น ถามว่าก็จะต้องมีการคำถามเกิดขึ้นกับสมาชิกผู้เรียนรู้ทุกท่านว่า แล้วมันจะเด้งได้เท่าไหร่ ใช่ไหมครับ ทุกท่านก็อยากจะรู้คำตอบใช่ไหมครับว่า แล้วมันจะเด้งได้เท่าไหร่ล่ะ เจ้า Fibonacci Number มันก็ให้คำตอบนั้นกับท่านได้ทันทีเหมือนกันนะครับ แนวโน้มในการที่มันจะเด้งขึ้น มันจะเด้งขึ้นได้ที่ระดับใดบ้าง เราก็ต้องไปหาจาก Fibonacci Extension นะครับ อ่า เราก็ต้องไปหาจาก Fibonacci อ่า Retracement ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไป Extension เพราะมันยังไม่มี New High เราก็หาแค่ Retracement ทีนี้เราก็ไปหากันครับว่าเป้าหมายการเด้งขึ้นครั้งนี้ของราคาทองคำมันจะเด้งได้เท่าไหร่ ตรงนี้ก็คือที่ผ่านมานี้ก็คือเป็นการเรียนรู้ในหัวข้อเรื่อง ในหัวข้อเรื่อง Fibonacci Retracement นะครับ ที่เราเขียนกันมาเนี่ยคำนวณกันมาเนี่ยนะครับ มันก็คือหัวข้อ Fibonacci Retracement ย่อด้วยตัว R นะครับ ในหน้าหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธหน้าที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ หน้าที่ เจ็ดสิบเจ็ด ก็ได้ตามนี้นะครับ ใครเข้าใจกด ห้า มา หนึ่ง ตัว ใครไม่เข้าใจกด ศูนย์ ครับ เมื่อเราได้ตามนี้เสร็จ นี่ นี่คือแนวรับที่เราหาได้ใช่ไหมครับ แล้วราคาก็ลงมาทดสอบแนวรับที่สอง แล้วไม่สามารถทะลุไปได้ก็เกิดการเด้งกลับ แล้วเมื่อมันเกิดการเด้งกลับในวันนี้นะครับ เด้งกลับตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วเนาะ เราก็ต้องมาหาเป้าหมาย เพื่อตอบคำถามว่าไอ้การเด้งขึ้นมาครั้งนี้มันจะเด้งได้ที่เท่าไหร่บ้างนะครับ เราไปดูตัวอย่างของการเด้งครั้งนี้ด้วยกันครับ นะครับ จากราคาเราจะเห็นว่าจากราคาที่ทำไฮไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเก้าห้า ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด นะครับ อ่า ราคา ย่อตัวลงมาจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ใช่ไหมครับ เก้าสิบแปด นะครับ แล้วลงมาทำจุดต่ำสุดที่ พัน พันเจ็ดร้อยหกสิบสอง นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ส่วนต่างที่เกิดขึ้น มันต่างกันเท่าไหร่ครับ เราก็เอามันมาลบกันเลยนะครับ เราก็เอามันมาลบกันเลยครับ หนึ่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด เอาเครื่องคิดเลขมาเลยครับ เราใช้ระบบโบราณครับ หนึ่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ลบด้วย หนึ่พันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ได้ออกมาเท่ากับ สามสิบหก นะครับ เราก็ได้ส่วนต่างออกมาเท่ากับ สามสิบหก ใช่ไหมครับ พอเราได้ส่วนต่างเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็มาหาว่า แล้วเป้าหมายการเด้งขึ้นครั้งนี้ มันจะเด้งขึ้นได้เท่าไหร่นะครับ มันจะเด้งขึ้นได้เท่าไหร่บ้าง เมื่อเราได้ส่วนต่างเท่ากับ สามสิบหก แล้ว เราก็มาหาครับ จากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธนะครับ ก็จะบอกเป้าหมายเอาไว้นะครับ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ อ่า มันสามารถเด้งได้ อ่า ราคาณเวลานี้ลงมาจาก หนึ่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ลงมาทำโลที่ หนึ่พันเจ็ดร้อยหกสิบสอง แล้วเด้งกลับขึ้นมา แล้วเด้งกลับขึ้นมา มันจะเด้งขึ้นมาได้เท่าไหร่บ้าง นี่คือคำถามนะครับ เราก็ใช้ Fibonacci Number ในการหา ในการตอบคำถามนี้นะครับ ในการตอบคำถามนี้ เป้าหมายแรกก็คือ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเมื่อวานนี้นะครับ เราก็ต้องมาคำนวณ เป้าหมายที่สอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายที่สาม หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ต้องเผื่อหากมันเป็นคลื่นลูกที่สอง หากมันเป็นคลื่นสอง เราก็เลยต้องเผื่อ เจ็ดสิบแปดจุดหก กับ แปดสิบแปดจุดเจ็ด เอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะดูว่า เออ มันจะเด้งได้ถึงระดับไหนกันนะ เราก็มาคำนวณเลย เราได้ส่วนต่าง สามสิบหก ใช่ไหมครับ เป้าหมายแรก สามสิบแปดจุดสอง แล้วก็ สามสิบหก คูณด้วย สามสิบแปดจุดสอง กดเปอร์เซ็นต์เข้าไป ได้ออกมาเท่ากับ สิบสามจุดเจ็ดห้า สิบสามจุดเจ็ดห้า อ่า หนึ่งเจ็ดหกสอง ลบ สิบสาม บวก สิบสาม นะครับ หนึ่งเจ็ดหกสอง บวก สิบสาม ทำไมต้องไปบวกครับ เพราะว่าเรากำลังจะดูว่าจากโรที่ หนึ่พันเจ็ดร้อยหกสิบสอง เนี่ย มันจะเด้งขึ้นมาได้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาที่คำนวณได้ไปบวก เพื่อที่จะดูว่ามันเด้งขึ้นมาได้เท่าไหร่ ถูกไหมครับ อ่า เป้าหมายแรก สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ได้ออกมาที่ หนึ่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ พัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า คือเป้าหมายแรก นะครับ จากโลที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง เนาะอ่าเป้าหมายที่สอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เท่าไหร่เราก็เอา สามสิบหก คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ออกมาเท่ากับ สิบแปด เราก็เอา สิบแปด ไปบวกกับบวกนะครับ เพราะมันเด้งขึ้นก็ต้องเอาไปบวกนะครับ ถ้าใครเอาไปลบเนี่ยมันจะน้อยลงนะ ต้องรู้ด้วยนะ เอาไปบวกเอาไปลบนะครับ เราก็เอาไปบวกกับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ได้มาเท่ากับ แปดสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ก็เป็นเป้าหมายการเด้งขึ้น เป้าหมายที่สองที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ใช่ไหมครับ เป้าหมายที่สามคือ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เอา สามสิบหก คูณ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ได้ออกมาเท่ากับ ยี่สิบสอง นะครับ เราเอา ยี่สิบสอง ไปบวกกับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ได้ออกมาเท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ เป็นเป้าหมายที่สามนะครับ ในการที่จะเด้งขึ้นได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ เนาะ เป้าหมายที่สี่ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เราก็เอา สามสิบหก คูณด้วย เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ได้ออกมาเท่ากับ ยี่สิบแปด เราก็เอา ยี่สิบแปด ไปบวกเนาะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง บวกกับ ยี่สิบแปด ได้ออกมาเท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ หนึ่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับ เป้าหมายสุดท้ายคือ แปดสิบแปดจุดเจ็ด สามสิบหก คูณ แปดสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ออกมาเท่ากับ สามสิบสอง นะครับ แล้ว สามสิบสอง ไปบวกกับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ได้มาเท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ คือเป้าหมายสุดท้ายของการเด้งขึ้นครั้งนี้ ทีนี้เราก็สามารถบอกตัวเองได้นะครับว่า จากการที่ราคาย่อพักตัวลงไปถึง ถึงเจ้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง เมื่อวานนี้นะครับ ราคาจะเด้งขึ้นได้เท่าไหร่นะครับ เมื่อวานนี้เนี่ย ณ เวลาเมื่อวานนี้ที่มันเด้งขึ้นเนี่ย เราสามารถคำนวณหาเป้าหมายทั้งห้าแนวนี้ได้ล่วงหน้าแล้ว แต่ตอนนี้ราคามันก็เฉลยมา มันเฉลยมาว่าอะไรครับ <coughs> มันมาทำไฮเมื่อเช้าไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับ เนี่ยไฮตัวนี้นะครับ ทำไว้นะครับ เฉลยออกมา ไฮตัวนี้ทำไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญนะครับ อ่า ทำไฮไว้ที่เท่าไหร่นะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เมื่อเช้านี้ เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ ล่าสุดเลยครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับ ตัวนี้ก็คือไฮตอนนี้ครับที่ทำไว้นะครับ เพราะนั้นเราก็จะเห็นว่าอะไรครับ แนวต้านที่หนึ่งถูกทำลาย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ เอาไม่อยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เอาไม่อยู่ เห็นไหมครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ก็เอาไม่อยู่ แต่แนวที่เอาอยู่นะเวลานี้ก็คือเจ้า เจ็ดสิบแป แปดจุดหก เปอร์เซ็นต์ นี้เองนะครับ เป็นแนวที่สามารถต้านราคาอยู่ในเวลานี้นะครับ ก็คือแนวต้านที่สี่เนาะ เห็นภาพไหมครับว่า เจ้า Fibonacci Number มันมีความศักดิ์สิทธิ์ มันมีมนต์ขลังของมันอยู่นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะคำนวณเป้าหมายทั้งแนวต้าน แนวรับได้หมดเลยนะครับ จากทฤษฎี Fibonacci Number ซึ่งนำมาใช้จากเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธเล่มนี้นะครับ นะครับ ความรู้ในหนังสือเล่มนี้มีประโยชน์กับทุกๆท่านมากนะครับ อย่าลืมนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวท่านให้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างให้เห็นจากราคาทองคำ และตอนนี้ณเวลานี้ ราคาสมาคมค้าทองคำก็ประกาศราคาทองคำรับซื้อมาที่พันสองหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ แล้วก็ประกาศราคาขายออกมาที่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ ในเวลานี้ครับ นี่ก็คือแนวโน้มราคาทองคำที่เกิดขึ้น นะครับ ทุกท่านเข้าใจนะครับ ใครเข้าใจกดห้ามาห้าตัวครับ ใครไม่เข้าใจกดศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือวิธีการใช้เทคนิค Fibonacci Number ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าอัญมณีของ เทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธ หนังสือเล่มนี้ครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้เรียนรู้ฝึกฝนให้เกิดความชำนาญในการนำไปใช้นะครับ ตัวอย่างของการคำนวณฟิโบนัชชีก็อย่างที่ได้ตัวตัวอย่างกันมาแล้วนะครับ โอเคครับทุกท่าน วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ